สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกมลชนกพรทิพย์ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ณ โรงเรียนอนุบาลพิบูลมังสาหารวิภาควิทยากร ฝึกสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สองทับสี่ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์คุณครูพี่เลี้ยงนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในเรื่องต่างๆกับผู้ปกครองและการสื่อสารค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเชิญคุณครูพี่เลี้ยงเรามาได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อคุณครูสุวิมลเพิ่มพลกรังค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสี่นะคะ
ค่ะเอ่อคำถามแรกเลยนะคะ ก็จะถามคุณครูว่าคุณครูมีวิธีอย่างไรที่จะทำให้ผู้ปกครองรู้สึกดีในระยะแรกคะ
ค่ะในช่วงการของการเปิดเทอมในช่วงแรกๆนะคะผู้ปกครองจะมีความกังวลหลายอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ลูกของเราจะเข้ากับเพื่อนได้ไหมจะทำกิจกรรมต่างๆได้ดีหรือเปล่าลูกของเราจะกล้าพูดกล้าบอกความรู้สึกกับคุณครูหรือเปล่านะคะเช่นการจะจะไปเข้าห้องน้ำจะกล้าบอกไหมลูกเราจะทานข้าวได้ไหมเพราะว่าเด็กจะต้องมาทานข้าวเที่ยงที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่ผู้ปกครองจะมีความกังวลในส่วนนี้นะคะคุณครูรับรู้และเข้าใจผู้ปกครองเป็นอย่างดีนะคะก็คุณครูก็จะคลายกังวลของผู้ปกครองโดยการที่จะพูดคุยกับผู้ปกครองนะคะอ่าเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกๆในระหว่างที่อยู่ที่โรงเรียนนะคะว่าเป็นอย่างไรในส่วนนี้คุณครูจะพูดแบบเป็นรายบุคคลเลยนะคะอาอาจจะส่งต่อโดยการสื่อสารโดยทางไลน์หรือผู้ปกครองท่านใดมารับเด็กๆที่โรงเรียนก็จะพูดคุยกับผู้ปกครองท่านนั้นโดยตรงเลยค่ะและในส่วนของการทำกิจกรรมระหว่างวันคุณครูก็จะถ่ายรูปภาพในช่วงที่เด็กๆทำกิจกรรมต่างๆให้กับผู้ปกครองได้ดูเป็นระยะค่ะเพื่อคลายกังวลของผู้ปกครองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็เอ่อการสื่อสารพูดคุยกับผู้ปกครองนะคะมีความจำเป็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้ในส่วนนี้มีความจำเป็นเป็นอย่างมากค่ะซึ่งในการพูดคุยสื่อสารกับผู้ปกครองเนี้ยซึ่งเราก็จะพูดทั้งรายบุคคลแล้วก็รายกลุ่มเนาะอ่าโดยเฉพาะพัฒนาการของเด็กรายบุคคลเพื่อที่ให้เขาพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพของบุคคลคนนั้นนะคะก็คุณครูก็จะมีการพูดคุยแล้วก็ส่งต่อพฤติกรรมหรือปัญหาของเด็กเพื่อที่จะได้พูดคุยกับผู้ปกครองและให้ผู้ปกครองรับทราบรับรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกที่อยู่โรงเรียนเพื่อที่จะหาช่องทางหรือแนวทางที่เราจะมาช่วยกันในการพัฒนาลูกๆของเรานะคะในส่วนของการจัดกิจกรรมของคุณครูก็เช่นเดียวกันนะคะคุณครูก็จะ
ค่ะ
ในบางครั้งเนาะคุณครูก็จะจัดกิจกรรมให้กับลูกๆโดยการที่ให้ลูกๆได้เตรียมอุปกรณ์หรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมาที่โรงเรียนด้วยนะคะก็จะขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองเพื่อเตรียมอุปกรณ์ให้กับเด็กๆในการนำมาโรงเรียนด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่าและต่อไปเลยนะคะ มีเรื่องอะไรบ้างคะที่มักจะเกิดความขัดแย้งระหว่างคุณครูแล้วก็ทางผู้ปกครองค่ะ
อ๋อในส่วนนี้นะคะในส่วนนี้คือในห้องของคุณครูก็ยังไม่พบเจอแล้วก็ก็ก็คงจะไม่อยากเจอนะคะก็คือว่าผู้ปกครองให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมานะคะแต่ก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆค่ะในในในส่วนของการสื่อสารซึ่งเด็กของเราเนาะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะคะมีจำนวนเด็กค่อนข้างมากและเด็กของเราส่วนมากจะขึ้นรถรับส่งแล้วก็จะอาศัยอยู่กับคุณตาคุณยาย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรามีกลุ่มไลน์ห้องก็จริงนะคะก็คือว่าคุณตาคุณยายบางครั้งอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ดีหรือ กดเข้าดูไม่เป็นก็จะเป็นการที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยแต่ว่าอยู่ในไลน์กลุ่มห้องของเราก็จะเป็นการสื่อสารสองครั้งก็คือคุณครูลงในไลน์กลุ่มห้องแล้ว คุณพ่อคุณแม่ได้ดูอยู่ทางต่างจังหวัดเนาะก็ก็ต้องโทรมาบอกคุณตาคุณยายอีกครั้งหนึ่งอะค่ะก็เลยเกิดการสื่อสารที่ล่าช้าลงในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ่อแล้วก็คุณครูจะมีวิธีสร้างความสัมพันธ์กับผู้ปกครองอย่างไรคะเพื่อที่จะให้อ่าผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในห้องเรียนของเรานะคะห้าวิธีค่ะ
อ๋อ ในการในการสร้างความสัมพันธ์นะคะก็คือว่าในทางโรงเรียนของเราก็มีการสนับสนุนอยู่แล้วเนาะก็มีการเยี่ยมบ้านนะคะเยี่ยมบ้านภาคเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
นะคะก็จะเป็นปีการศึกษาละสองครั้งนะคะมีการจัดตั้งรายกลุ่มผู้ปกครองประจำชั้นเรียนนะคะแล้วก็มีการประชุมผู้ปกครองนะคะสองครั้งต่อปีการศึกษามีคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองประจำชั้นเรียนของเรานะคะซึ่งก็มีคณะกรรมการมีเฮรัญญิกมีประธานซึ่งมีหน้าที่เป็นตัวแทนของผู้ปกครองภายในกลุ่มของเราค่ะและก็ที่สำคัญนะคะก็คือว่าคุณครูต้องมี บุคลิกยิ้มแย้มนะคะเพื่อให้ผู้ปกครองที่จะมาติดต่อหรือว่ามาสอบถาม ได้คลายกังวลเนาะ คุณครูก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่แล้วเนาะค่ะแล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นจากผู้ปกครองด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ่อแล้วในระหว่างการสื่อสารกับผู้ปกครองในสังคมออนไลน์อะค่ะเอ่อคุณครูจะประสบปัญหาอย่างไรบ้าง แล้วก็มีวิธีแก้ปัญหานั้นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อในส่วนของการสื่อสารออนไลน์เนาะก็ก็ได้พูดไปบ้างแล้วในข้อก่อนหน้านะคะก็คือว่าก็จะเกิดความล่าช้าลงไปเนื่องจากว่าเด็กของเราก็อยู่กับคุณตาคุณยายในบางส่วนนะคะคุณครูก็จะแก้ปัญหาโดยการที่พูดบอกกับเด็กเช่นถ้าสมมุติว่าในหน่วยการเรียน เช่นหน่วยผักหรือหน่วยผลไม้อย่างเงี้ยถ้าจะให้เด็กเตรียมอุปกรณ์มาก็จะบอกไปแต่เนิ่นๆเช่นคุณครูอาจจะให้เด็ก บอกชนิดหรือแยกประเภทหรือว่าชื่อของผักที่เด็กๆรู้จักคุณครูก็อาจจะให้เด็ก บอกตั้งแต่วันจันทร์แล้วค่อยมาถามเด็กอีกทีหนึ่งวันพุธเพื่อให้เด็กมีการเตรียมตัวแล้วเพื่อให้ ข้อมูลการสื่อสารของคุณครูเนี่ย ที่มันเคยล่าช้าเนี่ยให้ให้มันมาทันกันนะคะในวันพุธอย่างเงี้ยเด็กก็จะได้เตรียมมาอย่างครบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ คุณครูก็จะฝาก ฝากข้อความไปกับ คนขับรถหรือว่าพี่ที่รับผิดชอบมารับลูกๆในห้องนะคะก็จะมีการบอกไว้แต่เนิ่นๆเช่นกันค่ะเพื่อเพื่อป้องกันในส่วนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าในข้อเมื่อสักครู่นี้จะเป็นปัญหาแล้วก็วิธีแก้นะคะ ส่วนในข้อต่อไปนะคะจะเป็นเอ่อวิธีการสื่อสารกับผู้ปกครองในห้องเรียนผ่านสังคมออนไลน์ที่คุณครูประสบความสำเร็จค่ะ
ก็ หลังจากที่เราสื่อสารไปแล้วเนาะค่ะเนาะก็ได้รับ ความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดีซึ่งคุณครูก็ดูได้จาก การตอบรับเนาะในการเตรียมอุปกรณ์หรือว่าในการเตรียมตัวที่จะทำกิจกรรมไม่ว่าเช่นกิจกรรมวันสำคัญหรือ กิจกรรมการเรียนการสอนก็แล้วแต่เด็กในห้องชั้นอนุบาลสองทับสี่นะคะก็จะมีความพร้อม ในด้านต่างๆเลยค่ะทั้งด้านการทำกิจกรรมนะคะร่วมกับของโรงเรียนหรือว่ากิจกรรมที่ทำในห้องเรียนกับคุณครูนะคะ
ค่ะอ่าและการสื่อสารออนไลน์กับผู้ปกครองนะคะอ่ามีเรื่องใดบ้างที่ต้องสื่อสารกันเป็นทั้งกลุ่มห้องเพราะอะไรแล้วก็เป็นรายบุคคลเพราะอะไรคะ
อ๋อการสื่อสารในไลน์กลุ่มเนาะก็จะเป็นการสื่อสารแบบที่ว่าอ่าเป็นการสื่อสารที่ไม่ส่งผลกระทบต่อใครหรือคนใดคนหนึ่งซึ่งเป็นการ เพื่อให้เป็นการอยู่ในไลน์กลุ่มที่ที่มีความสามัคคีเนาะค่ะก็คือว่าส่วนมากก็จะเป็นกิจกรรมในการสอนหรือว่ากิจกรรมที่คุณครูจัดกิจกรรมให้ลูกๆเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองได้รับรู้รับทราบนะคะในการทำกิจกรรมของเด็กในส่วนของรายบุคคลเนี่ยคุณครูก็จะแจ้งเช่นเป็นพฤติกรรมของเด็ก
ค่ะ
เด็กอาจจะกระทบกระทั่งกันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะคุณครูจะแจ้งเป็นรายบุคคลและจะแจ้งโดยเร็วที่สุดค่ะเพื่อจะให้ผู้ปกครอง วางใจมีความไว้ใจคุณครูในการดูแลบุตรหลานของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ ค่ะ <laughs>
ค่ะเอ่อการสัมภาษณ์ของเราก็จบลงไปแล้วนะคะก็ขอขอบคุณคุณครูสุวิมลนะคะที่เสียสละเวลามาให้เราค่ะขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ